สวัสดีค่ะ นี้เป็นกันสาดแท้นะคะ dmax ตัวเก่านะคะ dmax ตัวเก่าปี ศูนย์สาม ใส่ได้ถึงปี สิบเอ็ด ก่อนเปลี่ยนโฉมนะคะ ก่อนเปลี่ยนโฉมเป็นปี สิบสอง นะคะ เป็นคู่หน้า ใคร ใช้รถออฟโรดหรือว่าหัวเดียวนะคะ เพราะว่ามีเฉพาะคู่หน้าเป็นรถหัวเดียว หรือว่าช่องแคปเอ่อแคปก็ได้แต่ว่าไม่มีช่องแคปนะ ปกติหลักพันพันนะคะ อันนี้ขาย หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท คู่ละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท สวยมากเป็นสินค้าใหม่ แต่เก็บไว้นานหน่อยนะคะ เป็นสินค้าใหม่นะคะ ไม่เคยใช้มือหนึ่ง มีคู่มือนะคะ มีคู่มือพร้อมตัวติดตั้งนะคะ แล้วก็วิธีติดตั้งนะคะ อ่า มีน็อต มีสกรูอะไรแถมให้เลยนะคะ อืม ข้างหลังก็ยังมี สาม เอ็ม อยู่นะ ยังมี สาม เอ็ม มีรูน็อตติดตั้ง มีรูน็อต เอาไปใส่น็อตได้เลย ใครใช้ dmax ตัวเก่า ศูนย์สาม ถึง สิบเอ็ด ก่อนเปลี่ยนโฉมก็โทร ศูนย์เก้าสาม ห้าหนึ่งสี่ สี่เก้าหกหนึ่ง หกร้อยเก้าสิบเก้า เฉพาะคู่หน้านะคะ dmax นะคะ สินค้าบอกเลยแท้ หายากแล้วตอนนี้หายากนะคะ สนใจ inbox เข้ามาได้เลย ขอบคุณค่ะ